สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวโอเลชแนล วันนี้ขอเสนอข่าวภาคค่ำประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม การเทคโอเวอร์ไม่กระทบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อขยายสัญญาเอริค เทนฮาก เอริค เทนฮากเซ็นสัญญากับปีศาจแดง สาม ปีมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และสร้างชื่อพาทีมดังของสังเวียนแข้งโอลด์ แทรฟฟอร์ดคว้าแชมป์คาราบาวคัพเป็นผลสำเร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นโทรฟี่ใบแรกของทีมในรอบ หก ปีด้วย เท่านั้นยังไม่พอ อดีตนายใหญ่อาแจ็กซ์ยังคุมทีมเข้ารอบควอเตอร์ไฟนอลถ้วยยูโรปาลีก อีกทั้งเตรียมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านดวลกับฟูแล่มในถ้วย เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมวันอาทิตย์นี้ แถมเรดเดวิลมีโอกาสสูงที่จะคว้าอันดับท็อปฟอร์มในพรีเมียร์ลีกเพื่อฟาดแข้งในศึกแชมเปี้ยนลีก ซีซั่นหน้า จากผลงานอันยอดเยี่ยมดังกล่าว เดอะมิเรอร์เผยว่าวันที่ สิบแปด มีนาคม เอริค เทนฮาก ซึ่งมีออปชั่นต่อสัญญากับปีศาจแดงได้อีกปี และตกเป็นที่ต้องการของทีม แอร์เบ ไลป์ซิก ซึ่งโดนแมนซิตี้ยำใหญ่ในเกมแชมเปี้ยนลีก พร้อมจ่ายหนักกว่าเพื่อดึงเขาไปคุมทีม แอร์เบ ไลป์ซิก ด้วยเหตุนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงจ่อมัดตัวให้นายใหญ่วัย ห้าสิบสาม ปีทำงานกับทีมต่อไป โดยเขาจะได้รับการขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกในไม่ช้า และสโมสรกำลังจะมีการเปลี่ยนเจ้าของทีม แต่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อแผนนี้ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกลเซอร์ ชาวอเมริกันจะอยู่หรือจะไปจากโรงละครแห่งความฝันก็ตาม อย่างไรก็ดี เป็นที่คาดกันว่าตระกูลเกลเซอร์หวังขายทีมให้ลุล่วงก่อนพ้นซัมเมอร์นี้ โดยมีเซอร์จิม แรทคลิฟฟ์ เศรษฐีชาวอังกฤษ กับชีคห์ ยาสซิม บินอาหมัด อัลธานี แห่งกาตาร์ เป็นสองตัวเต็งที่จะเทคโอเวอร์ปีศาจแดง แต่มีข่าวล่าสุดว่าชีคห์ ยาสซิม บินฮามัด อัลธานี กลุ่มทุนจากกาตาร์จะทุ่มเงินมหาศาลซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ ก็เป็นทีมเต็งเหนือกว่าเซอร์จิม แรทคลิฟฟ์ เศรษฐีชาวอังกฤษ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ